กลับมาแล้วเหรอ
วันนี้ขอลาหนึ่งวันครับท่าน ให้ผมเก็บมันเลยดีไหมครับ มันเคยเป็นคนของคุณพัฒนะ มันอาจจะมีข้อมูลอะไรที่อันตรายกับเรา
ไม่ได้ ถ้ามันตายตอนนี้ ตำรวจก็จะรู้ว่าเป็นการฆ่าปิดปาก เดี๋ยวโยงไปถึงอุบัติเหตุพี่พัฒนะคดีถูกรื้อขึ้นมาใหม่ ฉันก็ซวยไง โอนเงินให้มัน ซื้อใจมันไปก่อน มันจะได้ไม่หักหลังเรา แล้วถ้าหลังจากนี้ มันยังวุ่นวายอีกละข้อ จัดการมัน
ได้ครับท่าน
พอผมได้เงินก้อนนั้นมา ผมก็หนีไปอยู่กับเมียที่ปากเกร็ด แล้วก็พยายามเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ติดต่อกับใคร เพราะผมรู้ว่า คนอย่างคุณธนาไม่มีวันไว้ใจผม จนกระทั่ง คุณทีทัศน์ ไปตามหาตัวผมจนเจอ คุณทีทัศน์มาขอร้องให้ผมช่วยหาหลักฐานที่คุณพัฒนะเคยมี เพื่อเอาไว้ใช้ต่อรองกับคุณธนา ตอนแรกผมก็ไม่กล้าที่จะเป็นศัตรูกับคุณธนา แต่คุณทีทัศน์บอกว่า
แล้วผมก็ไม่ได้ทำเพื่อผมคนเดียว ผมทำเพื่อแม่ผมด้วย
ทีทัศน์บอกว่า เขาทำเพื่อฉันด้วยงั้นเหรอ
ครับ เขาบอกว่าทุกอย่างที่เขากำลังจะทำจะช่วยปลดปล่อยให้คุณรำพาเป็นอิสระด้วย
แล้วแล้วหลักฐานพวกนั้นมันมีอะไรบ้าง
ก็มีเอกสารนำเข้ายาที่เป็นสารตั้งต้นยาเสพติด ยังมีการนำเข้ามอร์ฟีน เข้ามาขายโดยไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็เอกสารนำเข้ายาที่ไม่ได้มาตรฐานตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำ แล้วหลักฐานที่สำคัญที่สุดที่คุณทีอยากได้ก็คือ เรื่องการตายของคุณพัฒนะ ที่คุณพัฒนะ เสียชีวิต มันไม่ใช่อุบัติเหตุครับ